วันที่ 21 มกราคม 2567 ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นางชุติมา ศรีปราบ ที่ปรึกษาด้านการบริหารเหรียญกษาปณ์และทรัพย์สินมีค่า เป็นประธานเปิดกิจกรรม มนต์ฮักรักเชียงใหม่ S Memory Season 2 ที่ประตูท่าแพ กรมธนารักษ์ร่วมกับภาคีเครือข่าย 15 หน่วยงานจัดกิจกรรม มนต์ฮักรักษ์เวียงเชียงใหม่ S Memory Season 2 ที่ประตูท่าแพ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสร้างรายได้ให้กับชุมชน ที่จัดระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 มกราคม 2567 ที่กรมธนารักษ์ได้จัดขึ้นร่วมกับภาคีเครือข่าย 15 หน่วยงานเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการร่วมกันพัฒนาอนุรักษ์ และรักษาคุณค่ามรดกวัฒนธรรมของชาติ ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอีกด้วย โดยมีนายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนราชการ ประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก โดยโครงการดังกล่าวได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบัน รวมจำนวนทั้งสิ้น 8 เมือง ได้แก่ เมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองเวียงกาหลง เมืองเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เมืองพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ เมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองน่าน จังหวัดน่าน เมืองสงขลา จังหวัดสงขลา และเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองทำมากมาย อาทิ การวาดภาพเพ้นสีบนกระเป๋าผ้า การฝึกทำงานหัตถกรรมแกะสลักด้วยตะปู การเล่นเกมฝึกไหวพริบ รวมถึงมีการออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากชุมชน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน